กูครับเต้นไม่เป็นทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาเต้นไม่เป็นล้วนเป็นครับรำสวยร้งสวยรบาำสวยด้วยรไ่ดูหน่อยค่ะรำอ้ไม่ดูงมีเพงไหนบางที่ยังไม่ได้รองนี่ไม่กอมครับอะไรคร่งอะไแ่บนกาอนี่นกาอไไ ลูกอาจารย์หนักอย่าไปบังคับลูกลองลองลองที่ลูกหนักเดี๋ยวอาจารย์จะลองด้วยเหรอฮะไปรำข้างล่างโอ้ดิดดคำหมาสักคำนะโอ้อ้ช่วยไทยเพ่อริช่วยไทยด่อนร่น เอทงนีได <Cornell> ้ไหมลาทิี่ให้อมหัวงลรเธอกลับมานั่งร้องได้ไหเนี่ยให้ร้องได้ไเี่ขอพี่จองช่วยาครเธอใครทงฝเป็นคน ิเนครับผมบยังเดี๋พี่หาเยให้ไม่เป็นไรครับเราเป็นพเล่นหน่อยพมีเป็นอะไร่ก้เ่าสปออะไรนม่เล็กอะไรนะเมื่อกี้อนร